มาอุทิศบุญกุศลกันหลังจากที่ได้ไปทำกฐินบุญใหญ่กันแล้ว สาธุร่วมกัน ใหญ่ครั้งนี้เรากลับมาอุทิศที่บ้านได้เลย ติดตามกดบันทึกกันไว้เลยอุทิศบุญกุศลให้กับบรรพบุรุษพ่อแม่ปู่ย่าตายายและเจ้ากรรมนายเวรก้อยมามูพามาทำบุญที่วัดป่าคลองกุ้ง แล้วก็ร่วมทำโรงทานแล้วก็ตะเวนกิน มาอุทิศให้ชีวิตดีขึ้นกันค่ะนั่งหน้าหิ้งพระให้ใจนิ่งๆ กล่าวว่านี้เป็นการอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรท่านเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายเจ้าค่ะที่ลูกเคยล่วงเกินท่านมาในอดีตชาติข้าพเจ้าต่างๆเคยเบียดเบียนท่านไว้ขอยกบุญกุศลนี้ให้กับท่าน บุญกฐินที่ข้าพเจ้าได้ทำณวัดป่าคลองกุ้ง และวัดอะไรก็พูดไปนะคะขออุทิศส่วนกุศลให้กับท่านเจ้ากรรมนายเวรขอให้ท่านมานั่งรับกฐินถ้าหากเราไม่มีสมาธิที่วัดเราก็กลับมาทำที่บ้านได้เลย ต่อหน้าพระแล้วก็ยกมืออธิษฐานบุญนี้ให้กับบรรพบุรุษ ยกบุญนี้ให้กับบรรพชนที่ล่วงลับไปแล้ว ให้บุคคลที่ข้าพเจ้ารัก บุคคลที่ข้าพเจ้าห่วงใยตรงนี้ก็จะได้กับตัวเองด้วยนะคะไปอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรข้าพเจ้าเคยล่วงเกินเบียดเบียนและรังควานไม่ท่านเดือดร้อนทั้งกายวาจาและใจที่ผ่านมาในอดีตชาติในอดีตในปัจจุบันนี้ขอยกบุญอุทิศส่วนกุศลท่านได้โปรดโปรดอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าด้วย